สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เรียกว่าขมิ้นขาวค่ะ ขมิ้นขาวต่างจากขมิ้นเหลืองเรื่องสีนะคะ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆ เดี๋ยวมีไว้ใต้คลิปให้ดูค่ะ อันนี้เป็นลักษณะลำต้นนะคะ งามมากเลยจ้า เพราะว่าสู้ชีวิตมาก แย่งกันอยู่กับอะโวคาโดที่ปลูกโดยใช้เมล็ดนะคะอะโวคาโดเอามาปลูกฝังเอาไว้ ไม่นึกว่ามันจะโตมันก็เลยโตแทรกแซงตัวขมิ้น ขมิ้นนี้อยู่มาก่อนนะคะ ก็คือว่าแต่ตอนนี้คือสู้กันอยู่นะคะ ตัวขมิ้นขาว เดี๋ยวจะมาขุดให้ดูค่ะว่าขมิ้นขาวมันเป็นยังไง เดี๋ยวซอกเข้าไปเลยนะคะ โอ้ มดเยอะเลย สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว เดี๋ยวหาทางก่อน เปิด จะได้กินไหมน้อ นี่นะคะหัวมัน มดกัด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็เป็นขมิ้นขาวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขุดขมิ้นกันนะคะ โอ้ย มดเยอะมากเลย ดูหัวมัน โอ้ย นี่ หัวมันเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูขมิ้นขาวกับขมิ้นเหลืองนะคะ อันนี้เป็นขมิ้นขาว อันนี้เป็นขมิ้นเหลืองนะคะ จะเห็นได้ว่าสีแตกต่างกันเลย ต้นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าต้นขมิ้นขาวมันจะดูใบใหญ่กว่า จากที่สังเกตนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันงามกว่าประที่นี่หรือเปล่า ส่วนคุณสมบัติของทั้งสองขมิ้นเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายนะคะ ว่าตัวสองขมิ้นมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ นี่ขาว เหลือง ขมิ้นนี้เปรียบได้เหมือนโสมเมืองไทยเลยนะคะ แต่ว่าพอดีมันมีเยอะคนก็เลยไม่ค่อยอะไรกับมันเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วคุณสมบัติมากมายเลยนะคะ ใช้ทำกับข้าวก็ได้ ใช้ทำเครื่องสำอางก็ได้ ใช้ทำเป็นยาก็ได้นะคะ คุณสมบัติมากมายเลยค่ะ ถ้าดีก็ปลูกติดบ้านไว้นะคะ คุณสมบัติมากมายเราจะทำกับข้าวพวกทำปลาทอดอะไรเงี้ย สีสันของอาหารอร่อยแบบดูน่าอร่อยมากเลยค่ะ ลองปลูกกันไว้นะคะ ปลูกง่ายๆเองค่ะ